คุณลองคิดซิว่าสมองมีก้อนเดียวใช้ยังไง ก็ความคิดของเราอะ เราไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปลือยนะแม้ทั้งคนโสดๆยังต้องคิดเลยถ้ามึงทำอย่างนี้เวลามึงตายมึงจะเหลืออะไรบ้าง ถ้าจะเป็นภาระกับใครไหมยิ่งคนไม่โสดมีลูกมีเมียมีสามีมีพ่อแม่มีญาติพี่น้อง ยิ่งจะต้องคิดใหญ่ว่าเออถ้ายิ่งบ้านนะคุณเป็นคนกำลังสำคัญนะที่จะทำให้ฉันเคยรีคูดตัวแทนฉันถามว่าคุณว่าในบ้านคุณน่ะใครรวยที่สุด เขาบอกพี่เขาแล้วคุณเคยคิดไหมว่าคุณจะรวยกว่าพี่คุณอ่ะ คุณเคยคิดไหมเขาบอกโอ้ยพี่เขาไปไกลแล้วเออไม่เป็นไรฉันถามคุณว่าคุณเคยคิดไหม คือเขาไม่เคยปลูกความคิดแล้วว่าเขาจะรวยกว่าพี่เขาก็จะขวนขวายไหมเขาไม่ขวนขวายเพราะเขายอมรับว่าพี่เขารวยกว่าแล้ว เขาไม่ทำอะไรเลยคือตามหลังอย่างเดียว ฉันบอกทำไมคุณไม่เปลี่ยนความคิดล่ะ ว่าในบ้านเนี่ยคุณจะเป็นหนึ่งที่สุดอะ ของสมอง เอาน้องฉันเล่านิทานให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง เออฉันสอนคุณเรื่องมันสมองเรื่องลุงตกปลา ว่ากระทะความคิดคุณใหญ่แค่ไหนความจริงคุณได้ปลาตัวใหญ่คุณทำได้สารพัดที่จะมาทำอ้าวฉันบอกคุณค่าของคนแก่คุณมั่ง มีชาวนาคนหนึ่งขุดได้หยกก้อนหนึ่ง หยกก้อนนี้สวยมากเลยชาวนาคิดว่าถ้าอยู่กับเขาก็อันตรายอย่างเขาไม่เหมาะที่จะกับหยกก้อนนี้หรอกเขาก็ไปหาเจ้าเมือง เขาไปถึงก็บอกเจ้าเมืองมหามาตย์ว่าเจ้าเมืองเอาหยกอันนี้มาให้ เพราะว่ามันสวยมากมันน่าจะของแท้นะ เจ้าเมืองก็ดู ดูเสร็จเจ้าเมืองก็เห็นว่าเป็นของแท้ ดูเจ้าเมืองอ๋อสวยสวยแล้วเจ้าเมืองเจ้าเมืองก็คืนให้ยื่นให้ บอกเอาทำไมล่ะเออหยกอันนี้มีค่าเอาไปเลย เอาทำไมอะมีค่าเจ้าเมืองไม่เอาอ่ะการที่ฉันไม่รับหยกของคุณมันมีค่ามากกว่า การที่ฉันไม่รับหยกของคุณมีค่ามากกว่าถึงแม้จะเป็นเจ้าเมืองใช้อำนาจบาตรใหญ่ก็ไม่ควรแล้วรู้คุณค่าของความเป็นคนชาวนามันหาเจอมามันควรจะเป็นของเขา เราแนะนำเขาได้ ฉะนั้นเจ๊พัดยืนยันเลยว่าด้วยสัจจะวาจาของความเป็นคนนะอยากจะเป็นคนที่ถึงแม้มันดีที่สุดไม่ได้นะแต่จะพยายาม นะอะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยน้องๆได้ อะไรแล้วแต่ที่ช่วยเครือนำทองได้ภาวนาตัวไว้ส่วนหนึ่งเลยว่าจะทำนุบำรุงพุทธศาสนา จะช่วยเหลือคนจะเก็บบุญกุศลไอ้นิพพานไปได้เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้หรอก ไม่มีใครรู้ นะแต่เก็บอะไรได้ก็จะเก็บเหมือนกับผู้ชายอ่ะนะฉันว่าผู้ชายเรื่องอะไรมึงฟันผู้หญิงหมดเหรอเดี๋ยวต้นใหม่ก็ขึ้น เดี๋ยวต้นใหม่ก็ขึ้นมึงเอามาวันนี้มึงใหม่แต่อีกไม่กี่วันมันก็เก่ามึงหาของใหม่อีกเหรอมึงก็ฟันต้นใหม่อีกมันก็เก่าอีกมึงจะฟันขวานของมึงจะคมพอเหรอวันนึงมึงตายก่อน เหมือนกันหญิงชายเหมือนกันจงหยุดอยู่กับคู่ของตนและปรับปรุงให้มันดีที่สุด อันนี้พูดจริงๆ พูดจริงๆนะโดยสัจจะนะเคยบอกตั้งหลายครั้งเลยตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆกูแต่งงานครั้งเดียว กูคิดอย่างเงี้ยปณิธานกูแต่งงานครั้งเดียวกูไม่อยากจะไปอะไรกับใครทั้งไหนอ่ะกูแต่งงานครั้งเดียวจะอยู่ยังไงก็แล้วแต่กูแต่งงานครั้งเดียวอันนี้เป็นความตั้งใจเป็นปณิธานฉะนั้นฉันค่อนข้างจะเป็นคนเอาจริงเอาจังนะฉะนั้นบอกว่าฉันข้างนอกอาจจะดูเก่า แต่ความคิดฉันไม่เก่าหรอก ฉันเรียนรู้ตลอดเวลาถ้าคุณว่าเก่าก็คือ เอ่อคำสอนของพระองค์พระพุทธองค์อะนะ สองพันหกร้อย ปีแล้วก็ยังใหม่เอี่ยม ทีนี้ฉันเดือดร้อนอะคุณอย่าคิดว่าฉัน เอฟ ไอ ซี เยอะฉันเนี่ยไม่เดือดร้อนฉันเดือดร้อนเดือดร้อนตรงศักดิ์ศรี เอ่อจริงๆน้องตรงนี้มีหลายคน ถ้าเคยได้รับการช่วยเหลือหรือว่ารู้ว่าเวลาเคสต่อรองกับบริษัทหรือว่าอะไรก็แล้วแต่น้องจะรู้ว่าพลังนำทองเนี่ยที่มันทำได้เพราะเราแข็งแกร่ง เรางานดีแต่ถ้าเราขี้แพ้หรือว่าเราสู้เขาไม่ไหวอ่ะเราจะไปต่อรองไปคุยกับบริษัทเขาไม่สนใจเราหรอก พูดจริงๆเลย นะฉะนั้นอยากจะบอกว่า เรารักษาความเป็นหนึ่งมานานพอสมควร ในหลายปี เออเมื่อกี้ฉันเพิ่งคุยกับหัวหน้าคุยกับแสกในห้องประชุม คุยกับแสกในห้องตรงนี้ข้างนอกเนี่ยที่กินกาแฟ ก็โดนอัดหมดอะ คือถ้าความปราณีนำคุณไปสู่ที่ตายนะฉันสู้เป็นยอมเป็นโหดดีกว่าแล้วนำคุณไปสู่ที่สูงขึ้น ฉันเคยเล่าหลายครั้งเรื่องนิทานมหาอมาตย์อะนะ ฉันอ่านโอวาทสีท่านเหลียวฝาน ท่านมหาอมาตย์เนี่ยสำเร็จราชการแผ่นดินและเกษียณก็กลับมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้านบ้านเขาใหญ่เนาะวันหนึ่งเขาก็ออกมาเที่ยวข้างนอกมาเดินเล่นแถวหน้าบ้าน ก็มีคนเมาคนหนึ่งมาถึงก็ชี้หน้าก็ด่าท่าน ชี้หน้าด่าแล้วก็ว่าใหญ่เลย ว่าเสร็จบริวารก็จะจับไอ้คนเมาเนี่ย ไปที่อำเภอจะจัดการกับมันจะตีมันอ่ะ ท่านมหาอมาตย์ก็บอกเอออย่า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 เลย อย่าไปถือคนบ้าอย่าไปว่าคนเมาช่างมันเถอะเราเข้าบ้านก็หมดเรื่องก็ผลักมันออกไปแล้วก็เข้าบ้าน ปรากฏว่าอีกสองเดือนต่อมาบริวารก็มาแจ้งท่านว่าไอ้คนเนี้ยตายแล้ว ท่านก็คิดเลยโอ้ วันนั้นกูใจดี ถ้าวันนั้นกูจับมันไปตีแล้วจับมันไปติดคุกวันนี้มันไม่ตาย เพราะวันนั้นมันคิดว่าด่าฉันได้มันก็ไปด่าคนอื่น มันไปด่าคนอื่นที่ใหญ่โตกว่า ที่ใหญ่โตเขาก็จัดการกับมันเลยมันตายเลยถ้าวันนั้นท่าน มหาอมาตย์เนี่ยคือ ทำดีจริงนะคือต้องสั่งสอนมันตีมันแล้วจัดการให้มันกลัวมันไม่กล้าทำกับคนอื่นมันก็จบแต่ปรากฏว่าท่านใจดี ไอ้นี่คือเรียกว่าดีปลอมไม่ใช่ดีแท้เพราะไอ้นั่นไปสู่ความตาย ลุงตกปลา ลุงเขานั่งตกปลาอยู่ปรากฏว่าตกได้ปลาตัวใหญ่ๆ ลุงก็เอาปลาทิ้งกลับไปเหมือนเดิม หนึ่งตัวสองตัวสามตัว จนสุดท้ายลุงตกได้ปลาตัวเล็กหน่อยลุงก็ไปบรรทัดมาวัด วัดเสร็จแล้วพอดีลุงก็เก็บเอาไว้ใส่ข้อง เดี๋ยวตกอีกถ้าตัวใหญ่ลุงก็ทิ้งไปถ้าตัวเล็กลุงวัดแล้วพอดีลุงก็ใส่ข้องจนได้หลายตัวไอ้คนที่ยืนอยู่บนฝั่งมันก็มองลุงตกปลามองเสร็จถามว่าลุงทำไมอ่ะลุง ตัวใหญ่ทำไมลุงถึงทิ้งอ่ะแล้วตัวเล็กถึงเก็บอ่ะเขาบอกอ๋อไอ้น้อง กระทะกูที่บ้านทอดได้แต่ตัวเล็กกับตัวใหญ่กูทอดไม่ได้ น้องได้อะไรไหม กระทะความคิดของเขาอะ คือเขาคิดว่าตัวเล็กอะเอาไปมันทอดพอดีแต่ตัวใหญ่มันทอดไม่ได้ทำไมลุงไม่คิดจะไปหั่นจะไปแปลงจะไปทำอะไรเพราะลุงซื่อบื้อยังไง เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าทำไมเราได้ เอฟ ไอ ซี น้อยในเมื่อมีคนอื่นขายทีสิบสองล้าน ขายทีห้าล้านขายสิบล้าน เออทำไมอ่ะกระทะความคิดของคนมันไม่เท่ากันตรงไหนเหรอ น้องฉันเล่าเรื่องแรกฉันให้ท่านตระหนักว่าถ้าสมมติเราปราณีกับใครสักคนปราณีแบบผิดๆน่ะหรือแม้กระทั่งกับลูกอย่างเงี้ยหรือกับใครก็แล้วแต่เนี่ยหรือแม้กระทั่งคิดว่าหัวหน้าหน่วยว่าคุณไม่ดูแลตัวแทนคุณอ่ะคุณก็แย่ คุณตัวแทนคุณดูเหมือนใจดีอ่ะแต่คุณปล่อยปล่อยตัวแทนไปลงเหว นะเรื่องสองฉันเตือนคุณว่าระบบความคิดของเราอ่ะ เอ่อหลายคนพูดบ่อยมากแต่คนก็ไม่ค่อยจำนะว่าสมองความคิดอ่ะสมองมันมีอยู่ก้อนเดียวเราจะใช้สมองก้อนนี้ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดตรงไหนน้องเอ้ย กรรมดีทำให้เยอะบุญทำให้เยอะอย่าไปเอาเปรียบคนอย่าไปโกงคนมันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานที่นั่นเลยสมัยก่อนยังโคตรจนเลยฉันเคยพูดเลยว่าฉันอยากจะซื้อรถคันหนึ่งอ่ะฉันเห็นเพื่อนมีรถนะฉันอยากได้มากอยากได้มากคือรู้สึกว่ารถมันให้ความสะดวกสบายทุกอย่างแล้วบ้านเราจนหลานฉันต้องห้าหกคน มันทำอะไรก็ไม่สะดวกอ่ะก็อยากมีรถมากเลยนะ ฉันก็ดูเพื่อนซื้อรถนะสามหมื่นกว่าโตโยต้า ฉันเก็บเงินได้สามหมื่นกว่านะรถเป็นห้าหมื่นกว่าฉันเก็บเงินได้ห้าหมื่นกว่ารถเป็นเจ็ดหมื่นกว่าฉันเก็บเงินได้เจ็ดหมื่นรถเป็นเก้าหมื่นกว่าฉันไม่เคยตามทันเลย แล้วสุดท้ายรถแสนหนึ่งแล้วแสนเจ็ดฉันมาซื้อตอนไหนแล้ววะเมื่อซื้อมาตอนมาเข้า เอ เอ ปีสองหนึ่งอ่ะที่ฉันได้เงินมาปีสองหนึ่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดฉันมีรายได้ห้าแสนจาก เอ เอ ซึ่งสมัยนั้นอ่ะฉันเงินเดือนเพียง หกพัน บาท หกพัน บาท แล้วก็เกิดมีการมาขาย เอ เอ ทำให้มันได้สตังค์ขึ้นมาแล้วฉันสามารถไปซื้อรถได้หนึ่งคันด้วยแสนเจ็ดซูบารุ แล้วก็ไปพ่นพิงโค้ดข้างล่างทำอะไรขับเข้าบ้านวันแรกนะ แม่งไอ้คนบอกมันก็ บอกตามภาษามันนะกูก็งี่เง่าตามภาษากูอะไอ้ความไม่เท่ากันอ่ะมันบอกกูไว้ถอยหลังเข้าบ้าน กูแค่ขับเดินหน้ายังจะไม่เป็นอยู่แล้วให้กูขับถอยหลัง โป้งเข้าไปเลยไฟท้ายแตกแม่นะมายืนลูบเสียดายแม่แก่ๆเราเพิ่งซื้อรถเข้าบ้านเนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ไม่ดีแล้วขับปั๊บชนท้ายเลยบอกแม่ แม่ไม่ต้องเสียดายหนูจะซื้อเบนซ์ ประกาศด้วยความคับแค้นใจ ด้วยความรู้สึกว่าทำไมว่ากูซื้อรถเข้าบ้านวันแรกเลยมันก็มาชนท้ายอย่างเงี้ยไอ้คนสอนมันบอกให้เรา บ้านเราอยู่ในซอยทำไมต้องเอา เอาตูดเข้าล่ะหัวเข้าก็ไม่เป็นไรอยู่ในซอยแต่เพื่อนกูมันอยู่ถนนใหญ่มันต้องเอาตูดเข้าเพื่อที่จะเอาหัวออก ถูกไหมแต่เราอยู่ในซอยอ่ะมันเอาอะไรออกก็ได้หมดแหละ ไม่เกี่ยวแต่เราไม่มีประสบการณ์การมีรถเราไม่ฉลาด แต่ว่าครั้งเดียวครับครั้งเดียวในชีวิตนะครับดิฉันไม่เคยขับรถชนเลย จนปีสองหนึ่งที่ฉันถึงหยุดขับรถนะพอหลังจากหายป่วยสามีก็ห้ามขับรถ แล้วฉันขับเร็วมากเวลาขับรถอยู่บนทางด่วนก็ตามไม่ทันฉันหรอกเวลาเหยียบอ่ะ คือคนมันใจร้อนยังไง มันก็จะเร็วอ่ะแล้วถ้ายิ่งเรารู้สึกว่าปลอดภัยเราก็ไม่ได้กลัว ฉันซื้อซูบารุเพราะมันขับเคลื่อนล้อหน้ายังไง น้องรู้ไหมว่า ฉันซื้อรถคันแรกแล้วมันชนฉันบอกแม่เลยว่าคันต่อไปจะซื้อเบนซ์ตกลงฉันซื้อเบนซ์นะแต่เป็นมือสองที่เป็นมือสองเพราะสามีกับแม่เขาโอเคอยากจะได้อันนั้นอ่ะแต่ฉันไม่อยากได้พอคันที่สามนะฉันซื้อรถใหม่เลยฉันทำเงินแล้วนะเพราะฉันรู้ว่า เอ เอ มันให้เงินฉันได้ฉันทำแคชเชียร์เช็คนะล้านแปดห้านะไปซื้อรถเลย ไปจ่ายเงินตรงนั้นเลยซื้อรถคันแรกเลยใหม่เอี่ยมเลย ขับกลับมาเลย ฉันไม่เคยกลัวใครเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้แก่แล้วอาจจะกลัวก็ได้กลัวก็คือคิดว่ากำลังมันไม่ไหวแล้วอะแต่ว่าจิตใจอะฉันเกินร้อยจิตใจฉันเกินร้อยนะฉันรักษาจิตดีไงฉันถึงอยู่จนวันนี้ได้ ฉันไม่ได้แคร์หรอกใครจะอยู่แล้วไม่อยู่ใครจะช่วยแล้วไม่ช่วยฉันฉันช่วยตัวฉันเอง ถ้าฉันจะทำอ่ะฉันก็ต้องผลักดัน ผลักดันความรู้สึกแล้วถ้าใครที่อยู่กับเราแล้วเจริญรุ่งเรืองอ่ะนั่นแหละเรามีฝีมือใครที่อยู่กับเราไม่ดีนั่นแหละคือความบกพร่องของเราฉันบางทีหัวหน้าปะตุ้ยมาว่ามาอะไรอ่ะเราเข้าใจผิดว่าหัวหน้าอยากได้งานเหรอคุณอยากอยู่แบบไหนล่ะอยู่แบบสังกตายแล้วอยู่แบบเป็นแชมป์ล่ะแล้วอยู่แบบเป็นฮีโร่ล่ะคุณตื่นเช้าขึ้นมาคุณยังเปลี่ยนใจเลยที่เมื่อวานคุณคิดเอาไว้อะรับรองเลยคุณไม่สังเกตตัวคุณเองอะไรที่ไม่สำคัญกับใจตัวเราเองเราเรียนรู้ใจตัวเราเองหรือเปล่าคนที่โลเลเปลี่ยนใจง่ายแล้วก็ไม่คิดอะไรที่มั่นคงอ่ะ สำเร็จยากบอกแค่นี้อาจจะสำเร็จก็คือชั่วคราว